ประเด็นที่อาจจะไปเสริมในคำถามประชามตินะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องที่มีความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรในเวทีที่สหรัฐอเมริกาและมีการพูดเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่มีการร่างกันอยู่ในขณะนี้ว่าจะเป็นลักษณะของการถอยหลังเข้าคลองเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามนะคะพลเอกประวิตร
อือหือ เพียบเลย
วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงกรณีที่คุณทักษิณออกไปให้สัมภาษณ์แบบนี้กับทางนิวยอร์กไทมส์นะคะวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญพลเอกประวิตรบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนายทักษิณแต่ในส่วนของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ก็ทำงานไปให้ดีที่สุดดังนั้นไม่ต้องห่วงเพราะนายทักษิณไม่ได้เข้ามาอยู่ในนี้นะคะนายทักษิณมีสิทธิ์จะพูดแต่บางอย่างก็ไม่ควรพูดอยากให้สังคมช่วยกันดูเชื่อว่าการออกมาวิจารณ์ดังกล่าวจะไม่ส่งผลต่อการทำงานของรัฐบาลและคสช.ว่าจะทำให้สะดุดพวกเราตั้งใจทำงานประชาชนไม่ทราบและไม่คิดว่าเป็นการดิสเครดิตรัฐบาลเชื่อว่ารัฐบาลมีเครดิตอยู่แล้วเ
โอ้
โอ้โหโขกลูกก็ด้วย
พราะ ทั่วโลกก็ให้การยอมรับเมื่อคืนนายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะบอก
อืม นี่พ่อมัน
เองรู้ได้ไงว่าพ่อ
อย่าไปฟังมาก อย่าพูดอะไรเนี่ยอย่าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่
โอ้ ทั้งครอบครัวเลยมาอยู่ได้
เออมึงอย่า
เคยทำนายก
ไงวะ
มาไล่มาทางนี้ดิ
รัฐมนตรีพูดอย่างไรฟังในรายการเมื่อคืนนี้ค่ะ